คือ
เดี๋ยวตอนเซนออฟเดี๋ยวเล่นเกมกันไปง่ายๆก็ได้ อ่า ทีนี้ให้ทายว่าตัวละครอะไรถูกเอาไป
แจกเลยเหรอ
อ๋อโอเคได้
นนแจกเหรอหรือว่าอะไร
อะไรนะฮะ
เก็บไว้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเดินไป
อ๋อโอเค เกี่ยวเกี่ยวกับตอนนี้ไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอา
ก็แบ่งกัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แบ่งกันว่าเธอ
อ๋อแบ่งกันเก็บก่อน
เธอได้กี่แต้ม
อ๋อโอเค เราเล่นไพ่ละ
เริ่มแล้วนะเป็นยังไงบ้างในสุดสิ้นสุดการรอคอยแล้วสำหรับคู่เรา
ครับครับพี่
ก็เป็นเรื่องที่ ตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่ casting อะไรเป็นเป็นแบบระยะเวลาที่ยาวนานมากๆเลยครับผมใช่
ครับผม ก็เหมือนที่ทุกคนได้เห็นกันเนาะตั้งแต่กุมภาปีที่แล้วประกาศว่าจะเราจะเล่นด้วยกันเนาะแล้วก็แปลว่าก็คือก่อนหน้านั้นอีกคือเราคือไป cast มาซึ่งก็จะสองอ่ะสองปีกว่าได้ครับผมก็ถือว่ายาวนานครับในที่สุดก็
แล้ว ใช่ใช่ สองปี
อยู่กันตั้งแต่นักแสดงท่านอื่นยังไม่ยังไม่อยู่ในโปรเจกต์
ใช่ครับแบบว่ายังมากัน
ค่อยๆตามหาไปเรื่อยๆหรอ Survivor หรอ
มากันไม่ครบอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเราสองคนก็คือยืนยืนคู่กันเลย
ใช่
ใช่ครับตั้งแต่แรกเลย
ไม่มีใครมายืนเบียด
ไม่มีไม่มี
แบบว่าได้ดู trailer กันแบบมีสามตัวเนาะมี pilot มีตอนงานหนังสือแล้วก็อันนี้เป็นแบบอันสุดท้ายอะไรครับใช่
อ่าใช่ ใช่ตามรูปแบบ
อ่ะเป็นไงต้องเป็นเป็นซีรีส์ย้อนยุคด้วยยากยากมากน้อยแค่ไหน
คือคือคือ part ผมมันจะมันมันจะยากยากใน เอ่อ body language ของตัวละครครับว่าแบบเออต้องมีความ
เออ
feminine ต้องมีความ sensitive มากกว่าปกติที่ผมเป็นอยู่มากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรื่องการใช้ภาษาเนี่ยจะไปหนักที่ตัวไบรท์เพราะว่าผมเป็นคนยุคปัจจุบันที่ย้อนไปยุคอดีต
อืม อืม อืม
ผมก็ ผมมันจะ ดีที่คุณใหญ่ไม่ได้พูดภาษาเหนือครับผมก็ยังพูดภาษากลางแต่ว่าภาษากลางมันก็จะเป็นคำที่แบบว่า
เออ
ด้วยตัวนิยายด้วยคำที่เขาเขียนออกมามันแบบสละสลวยมากแล้วเวลาเราเอาออกมาพูดในแบบว่าบทซีรีส์บทละครจริงๆเนี่ยมันก็จะมีความแบบว่า
ต้องปรับเปลี่ยนบ้างให้มันดูธรรมชาติเป็น
ปรับเปลี่ยนบ้าง มากขึ้นแต่ก็ยังต้องสละสลวยอยู่ซึ่งแบบคำมันจะไม่ค่อยคุ้นชินกับการที่แบบเราพูดปกติประมาณนี้ครับมันก็จะยากใน
เอ่อ
part ของบทด้วยนิดนิดหน่อยหน่อยๆแล้วก็เรื่องนี้ดราม่าค่อนข้างเยอะครับก็เป็นเรื่องแรกเลยที่แบบไปเล่นดราม่าเยอะขนาดนี้คือแบบมีสิบสอง อี พี อะดราม่าแบบเยอะมากๆ
เออ
ใช่ครับ
กลายเป็นจะร้องไห้อย่างเดียวเลยเรื่องนี้ จะมีหวานบ้างไหมจ๊ะคุณพ่อ
ก็มันก็ไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้ร้องไห้มันก็ร้องไห้เยอะครับแต่ว่ามันไม่ได้ร้องแบบขนาดตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับใช่ด้วยด้วยจากที่แบบเห็น trailer ไป
กรีดกราดกันไม่หยุดเลยเออยังมียังมีบทบาทไหนที่แบบเออยังจำได้แบบคำพูดนี้ที่เรารู้สึกว่ามันยากจังเลย
หรือว่าบทหรือว่าคำไหนที่รู้สึกว่าไบร์ทติดที่ปากพูดไม่ได้สักที
โอ้ สุนทรภู่เลยครับนี่
โอ้ถ้าเกิดเป็น แบบว่า
dialogue ประจำเขาเลย
ใช่กลอนนี่คือแบบว่า
แม่นมาก
แม่นเป๊ะครับเพราะว่าแบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
พูดมาหลายรอบมากๆแล้วแล้วก็แต่ว่าจริงๆตอนที่เราทำงานเนี่ยเราก็ฝึกพูดเยอะมากๆตอนนี้มันก็ลืมไปแล้วแต่ว่าเวลาเห็นมาแบบเพราะว่า เพราะว่าเราต้องแบ่ง part จำว่าสมมติว่าตอนนี้มันยากปุ๊บเราจำแค่นี้แล้วพอมีอีกซีนหนึ่งก็ต้องจำอันนี้เพราะว่า dialogue มันค่อนข้างยากถ้าเกิดแบบเราจำตลอดเลย มันจะมีคำบางคำที่แบบว่าซีนนี้กับซีนนี้คล้ายๆกันแล้วเวลาเราพูดมันจะแบบชอบสลับกันอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องแบบโอเคพอซีนนี้เสร็จปุ๊บเรา cut ทิ้งเลยแล้วเรามาจำอันใหม่แบบว่าเลย
แค่ไหนพอไบร์ทเองเป็นคนพูดเร็วแล้วในเรื่องคุณใหญ่ต้องแบบ
โอ้โหยากมากๆเลยตอนแรกไปแบบ พูดเร็วมากๆพูดแบบ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะครับพอเรื่องนี้ก็ ด้วยความพอมันเป็นพีเรียดอะเราก็ลดเลเวลการพูดเรามาแบบช้าลงเยอะมากๆแต่ก็ยังเร็วขึ้นประมาณนึงอยู่แต่ว่าแต่ว่ามันก็มันก็ช้าลงเยอะแล้ว
ตอนนี้ก็เร็วตอนนี้ก็
แล้วด้วย
อ่ะไม่งั้นเดี๋ยวให้นนกุลวิเคราะห์
เร็วอยู่
จอมวิเคราะห์คุณ
ไม่อันนี้เขาตื่นเต้นอันนี้เขาตื่นเต้น
อันไหนจอมวิเคราะห์คุณใหญ่ซิว่าคุณใหญ่เขาปรับตัวได้ยังไง
อะไรนะครับ
เราวิเคราะห์คุณใหญ่ซิ
เราเห็นตั้งแต่วันแรก
เออเห็นตั้งแต่วันแรกเขาเป็นยังไงบ้าง
คือคือคือด้วยความที่เขาก็เป็นคนที่ตั้งใจมากๆอะเนาะคือผมรู้สึกว่าเออเขาเขาเขา เขาเขาดีขึ้นมากๆอย่างเห็นได้ชัดเลยครับคือถ้าเกิดทุกคนกลับไปดู pilot แล้วกลับมาดู trailer ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าวิธีการพูดของไบรท์เขาเขาทำการบ้านหนักมากจนทำให้มันเป็นธรรมชาติเหมือนใน trailer ครับ
อืม
หลายคนค่อนข้างคาดหวังเพราะว่าตัวนิยายมันก็เป็นนิยายดังเนาะ
ครับ
ครับ
ใช่
กดดัน
กดดันอยู่ครับ
ไม่ต้องคิดเลย
ด้วยด้วยความที่แบบว่าอย่างที่รู้กันอยู่แล้วทั้งทั้งตัวไบร์ทเองแล้วก็นนท์อ่ะมารับเล่นซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าอ่านนิยายมาแล้วนิยายมันแบบดีมากๆด้วยตัวนิยายอยู่แล้วนะพอมารับเรื่องนี้เราเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้แบบว่ามันเต็มที่ที่สุดแล้วก็แบบ เราก็คาดเราก็รู้ว่าแฟนๆนิยายก็คาดหวังประมาณนึงแล้วเราก็เวลาเรามารับบทนี้เองอ่ะเราก็คาดหวังอยากจะทำให้มันแบบออกมาดีที่สุดในตัวของพวกเราอะเนาะครับ
อืมแต่อย่างเมื่อกี้
ประมาณนั้น
teaser ก็ฮือฮาอยู่ ร้องเนื้อต่างๆก็เออมี
อารมณ์แต่ละปี
ครับ
ก็มีมีมีบ้างเป็นน้ำจิ้มครับผม
คือถ้าพี่พูดอย่างนั้นมันคือฉาก เอ็น ซี ของพีเรียดเลยใช่ไหม
เอ่อ ที่ในเห็น trailer ไม่มีที่ในเห็นใน trailer ไม่มี เอ็น ซี
อ่า
ครับผม
แต่ของจริงก็อาจจะมีบ้าง
นิดหน่อย
มีบ้างนิดหน่อยๆครับ
คือจริงๆแบบว่าในในเรื่องนี้ที่ที่เห็นแบบว่า เหมือนถอดเสื้อกันเยอะนู่นนี่นั่นกันเยอะคือแบบว่าเหมือนพอเราได้อันนี้แบบแอบเล่านิดนึงคือแบบว่าพอเราได้เริ่มแบบ
ร้อย
ไม่เล่าได้เล่าได้หมายความว่า เล่าได้นี่เล่าได้
พูดพูด
หมายความว่าในในเรื่องนี้พอเราแบบเริ่มเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยครับมันจะเป็นมันจะเหมือนกันมันในเรื่อง
โอเคโอเค เฮ้ย อ๋ออ๋อมันอยู่ในนิยายอยู่แล้วมันอยู่ในนิยายอยู่แล้ว
พอเราเริ่มแบบว่าคบหากันอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันของเราแบบปกติแบบคือแบบเขาไม่ได้อยากจะเล่าแบบว่ามันจะเป็น
อ่าใช่ใช่ใช่
เอ็น ซี ตลอดแต่ว่ามันเป็นกิจวัตรประจำวัน
ความธรรมชาติของตัวละคร
ธรรมชาติ นะแบบว่ามันนวดให้มาอะไรให้อย่างเงี้ยคือแบบว่าเป็นซีนที่แบบว่าโอเคมันมีการทำกันเป็นปกติอย่างนี้อยู่แล้วไม่ได้แบบเป็น เอ็น ซีแต่ว่า
ไม่ได้ตั้งใจเพื่อแบบโอ้จะขาย
ใช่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 
แค่นี้ก็คือจิกแล้วใช่ไหมจิกหนักแล้วใช่ไหม
ต้องไปรอดูดีกว่าว่าจะจิกตอนไหน
เออแต่ฉาก love scene เมื่อกี้คนก็โอ้โหกรี๊ดกันดังที่สุด
มี
เออ ยังไงยังไงคะ
ยังไง
เล่าเล่าให้ฟังหน่อยมันเขินไหมตอนที่ต้อง
ไม่พี่สาธิต
อ๋อเออจริงๆตอนที่เราเวิร์กช็อปกันเนาะเราค่อนข้างเราค่อนข้างเคลียร์กันแล้วว่าเราสบายใจตรงไหนเพราะฉะนั้นตอนที่เราไปเล่นหน้างานเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับคือทุกอย่างมันลื่นไหลมากเพเพราะว่าเราเตรียมพร้อมมาตั้งแต่วันเวิร์กช็อปแล้ว
ก็มี ใช่ครับ ใช่ครับก็
ไม่งั้นพี่ขอถามข้อจำกัดของการ เอ็น ซี พีเรียดมันได้แค่ไหน
โอ้ก็คงไม่แบบถอดจริงๆให้กล้องเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อุ้ยถ้าอย่างนั้นต้องเล่นก็
เอาไม่
ไม่พี่ถามว่ามันได้แค่ไหนเพราะว่าถ้าเป็นปัจจุบันมันก็จะแบบว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เยอะหน่อย
เออจริงๆต้องถาม vision พี่ตีมากกว่าครับว่าเขาเอ่อว่าเขาคิดว่ามันเอ่อสำหรับสำหรับอย่างน้อยเรื่องนี้เขาเขาคิดว่าภาพในหัวมันโอเคถึงแค่ไหนอะไรที่มันไม่ดูตั้งใจทำเกินไปอะไรที่มันดูยังเล่าเรื่องได้ครบแล้วก็ให้
อืม อ่า
พอดีกับเรื่อง
ให้เป็น fan service หน่อย
นี้
อ่าเพราะที่ผ่านมาของพี่ตีเขาค่อนข้างจริงจัง
ๆให้ชื่นใจ ครับผมใช่ใช่
โซฟายันระเบียงตู้เย็นเขาไปหมดเลยแต่สำหรับเรามันได้แค่ไหน
โซฟาระเบียงตู้เย็น
ที่ที่หมายหมายถึงว่าเขาไปโซฟาไปตู้เย็นเขาเรื่องจริงไง
อ๋อ
love scene แต่สำหรับเราเขาต้องการให้มุมภาพสวยหรือว่าสัมผัสจริงหรือว่ายังไง
สัมผัสสัมผัสสัมผัสจริงครับ
มันจริงอยู่แล้วครับอันนี้เหมือน
แต่เอ่อหมายถึง body เนาะ
อืม
เอ่อแต่คงไม่ได้ไปถึงส่วนนั้นอะไรอย่างนั้นนะ ครับผมแต่
พี่ชอบคุณคุณ
เออบางคนเขาตอบตรงเกิน
แต่เขาต้องคุยกับเราก่อนใช่ไหมว่า
เออ
คุยคุยก่อนครับคุยคุยก่อนคุยก่อน
ใช่ครับคุยคุยคุยตลอดครับคุยตลอด
คุยก่อนคุยก่อนครับก็คืออย่างอย่างที่บอกครับตอนตอนที่เราเวิร์กช็อปกันเราค่อนข้างเคลียร์กันแล้วว่าเรา
เคลียร์กันแล้วเราคุยกันว่าแบบโอเคทั้งนนท์กับไบร์ทสบายใจกันในขนาดไหนซึ่งเราก็สบายใจกันหมดแล้วเวลาเราถ่ายกันเสร็จแล้วเราก็แบบเออมีการแบบ ปรับจับหลังกันเอ้ยโอเคนะอย่างนี้เราก็มีการคุยกันตลอดว่าแบบ
ใช่ ซึ่งหมายถึงตัว vision พี่ตีเขาก็จะเขาก็จะทำการบ้านกับตอนที่เราไปเวิร์กช็อปว่าอ๋อพอตัวนักแสดงเล่นได้ถึงขนาดเนี้ยก็แปลว่าภาพที่เขาจะเล่าอ่ะมันก็จะมีเอ่อ
ด้วย
อ่าเขาเรียกไงความกว้างได้มากขึ้นว่าเขาจะสามารถเล่าเรื่องยังไง
อื
ครับผม
มอย่างที่อย่างที่ผ่านมาคู่เราหลายคนก็มองว่าเรื่องเนี้ยมันจะมาแล้วมันก็จะหยุดมันจะมาแล้วมันก็หยุดเราให้กำลังใจหรือคุยกันยังไงว่า นนท์จะกุลนนท์จะไปกับไบร์ทไหมหรือไบร์ทจะไปกับนนท์ไหมหรือว่ายังไง
ก็ก็จริงๆก็ถามเขาเรื่อยๆครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเออเราเราก็เราก็สรุปกันได้ว่าก็เราเชื่อว่านิยายมันดีจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าถ้ามันออกมาเป็นซีรีส์มันก็มันก็น่าจะดีเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าเออไปไปกันต่อดีกว่า
คุยกันตลอด ครับ ครับ
อันนั้นวันนี้พอจะได้ on แล้วเป็นยังไงบ้างให้โปรโมทให้ขายเลย
ก็อย่างแรกเลยคืออยากจะบอกว่าแบบตื่นเต้นมากๆคือแบบ เราเพิ่งถ่ายกันจบได้ไม่นานเองเนาะ
อืม
คือแบบว่าได้ถ่ายจบได้แบบไม่ถึงเดือนสองเดือนนี่เองอ่ะแล้วเราก็แบบว่าจะมีวัน on แล้วคือตอนแรกๆก็ไม่ได้ติดแบบไม่ได้ตื่นเต้นมากแต่พอมาวันนี้รู้ว่าแบบมีวัน prep อะไรเงี้ยต่างๆเราก็รู้สึกว่าแบบ โหมันใกล้แล้วใกล้วันที่เราจะแบบคาดหวังแล้วก็ตั้งตารอแล้วแล้วก็ตื่นเต้นไม่คิดว่าน่าจะตื่นเต้นพอๆกับแบบทุกคนเลยครับแบบอยากจะเห็นของจริงออกมาว่าเป็นยังไงพอได้เห็น trailer เราก็รู้สึกว่าแบบ อยากจะดูมากกว่านั้นอีกอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นก็ฝากทุกๆคนติดตามด้วยนะครับว่าทุกคนแบบตั้งใจทำงานมาก
ครับก็สำหรับใครที่ได้อ่านนิยายนะครับก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเนื้อเรื่องมันสนุกแค่ไหนแล้วก็โรแมนติกดีแค่ไหนนะครับผมแล้วจากที่ตอนที่คนดูบทสัมภาษณ์ตอนนี้ก็อาจจะได้เห็น trailer แล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับแล้วผมรับรองเลยว่าเนื้อหาในซีรีส์เนี่ยมีอะไรมากกว่าที่เห็นใน trailer อีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ๆขอบคุณความรักครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ กล้องไหนก่อนครับ เอาฝั่งนี้ขอฝั่งนี้แล้วไล่ไปฝั่งนี้แล้วกันนะครับ
ไว้นำเลย ตอนนี้ตาทุกคนแบบ
ก็ขอยกมือตรงฝั่งไหนนะ โอเคกล้องนู้น
Welcome to Star Society.